ศาสตร์แห่งความสุขตอนที่ 4 สิ่งเหล่านี้แหละที่ทำให้ชีวิตคุณมีความสุข สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Start with Wai Podcast จุด Start ความคิดและแรงบันดาลใจไปกับผม ไวธนาวัฒน์มาลาบุปผาผู้ร่วมก่อตั้งไพรซ่าครับ ใน episode นี้เนี่ยเราจะยังคงพูดคุยถึงวิชา The Science of Well-being นะครับ โดยใน episode นี้นะครับ เราจะมาพูดถึงสิ่งของที่จะทำให้คุณมีความสุขอย่างยั่งยืนจริงๆนะครับ ก่อนหน้านี้เนี่ยเราพูดคุยกันและทำความเข้าใจกันเนาะว่า การที่คุณมุ่งมั่นแต่จะหาซื้อสิ่งของ หาเงินทอง หาซื้อรถแพงๆ หาซื้อนาฬิกาหรูหรา ซื้อกระเป๋าหรูๆ สิ่งต่างๆเนี่ยที่คุณซื้อมาเนี่ยมันไม่ได้ทำให้กับคุณเนี่ยมีความสุขได้อย่างยั่งยืน เพราะว่าอะไรครับ เพราะว่าสมองของเราเนี่ยมันถูกโปรแกรมมาให้สร้างความเคยชินกับสิ่งของต่างๆ ได้อย่างง่ายดายนะครับ ลองนึกภาพดูคุณขับรถหรูๆไป วันแรกที่คุณได้รถหรูๆมาเนี่ย คุณอาจจะตื่นเต้น คุณอาจจะมีความสุขพีคขึ้นมา แต่พอผ่านไป 1 ปี 2 ปี 3 ปี 4 ปี ความสุขนั้นมันก็เลือนลางลงไปเรื่อยๆ ตามระยะเวลานะครับ วันนี้จะมาดูกันว่าแล้วตกลงละชีวิตนี้เนี่ยถ้าเราจะมีสิ่งบางสิ่งที่จะทำให้ชีวิตเรามีความสุขมากยิ่งขึ้น สิ่งนั้นคืออะไร Professor Santos ที่สอนวิชานี้เล่าให้ฟังแบบนี้ครับ อย่างที่หนึ่งสิ่งนั้นเรียกว่า signature strength หมายถึงอะไรครับ หมายถึงว่า ให้คุณหาว่าอะไรคือจุดแกร่งของตัวคุณนะครับ สิ่งนี้แปลว่าสิ่งนี้มันไม่ใช่ของที่มันจับต้องได้แล้ว แต่มันเป็นสิ่งที่มันอยู่ในตัวของคุณนะครับ การที่คุณรู้ว่าอะไรคือจุดแข็งของคุณอะไรคือพรสวรรค์ที่มันติดตัวคุณมาตั้งแต่กำเนิดได้เนี่ย มันจะทำให้ชีวิตนี้คุณมีความสุขมากยิ่งขึ้น เพราะอะไรทำไมถึงเป็นเช่นนั้นนะครับ ลองนึกภาพไปดูเนาะ ชีวิตคนเราใช้เวลายังต่ำนะ ยังต่ำ สัปดาห์ละก็วันหนึ่งก็ทำงานสมมุติว่า9โมงเช้า6โมงเย็น วันหนึ่ง8ชั่วโมง สัปดาห์หนึ่งทำงาน5วัน 8 5 40 40 ชั่วโมงต่อสัปดาห์ไปละ ลองนึกภาพดูครับ ถ้าทุกๆวินาที ทุกๆชั่วโมงที่คุณทำงานเนี่ย ถ้าคุณทำงานได้อย่างมีความสุขเนี่ย มันจะดีกว่าไหม มีงานวิจัยบอกว่าอย่างนี้ครับว่านะครับ ถ้านะครับงานวิจัยเมื่อปี 2005 เขาบอกว่า use one of your top strength in a new and different way every day for one week คือเขาทดสอบกับกลุ่มทดสอบแบบนี้ครับว่าให้กลุ่มทดสอบนะครับ ให้แต่ละคนเนี่ยรู้จุดแข็งตัวเองก่อนนะครับมันจะมีแบบทดสอบเพื่อหาจุดแข็งเดี๋ยวใน episode ถัดๆไปผมจะเล่าให้ฟังนะครับซึ่งผมเคยเล่าใน episode ก่อนหน้ามาก่อนเนาะว่าวิธีการหาจุดแข็งเนี่ยมันมีเรื่องของ Strength Finder ของ Gallup นะครับมันจะทำให้เรารู้จักจุดแข็งของตัวเองซึ่งอันนั้นมันต้องเสียค่าใช้จ่ายในการไปทำแบบทดสอบแต่เดี๋ยวเนี่ยจริงๆแล้วมันจะมีอีกอันหนึ่งนะครับชื่อว่า VIA Survey VIA Survey ลอง search ดูอินเทอร์เน็ตได้เลยครับ VIA Survey นะครับมันจะมีแบบทดสอบให้คุณสามารถไปทำแบบทดสอบได้ฟรีแล้วก็จะสรุปผลออกมาเลยว่าอะไรคือจุดแข็งของตัวคุณ การทดสอบอันนี้เนี่ยนะครับก็ทุกคนนะครับทำแบบทดสอบตัวนั้นก่อนเพื่อรู้จุดแข็งของตัวเอง แล้วหลังจากนั้นนะครับในระยะเวลา1เดือน3เดือน6เดือนนะครับแต่ละช่วงเวลานะครับให้ใช้จุดแข็งของตัวเองในการทำงานในการใช้ชีวิตไปเรื่อยๆ นะครับ ผลปรากฏว่านะครับในการทดลองเนี่ยจะมีการวัดระดับของความสุขของคุณก่อนนะครับก่อนที่จะเริ่มทำการทดลองนี้นะครับแล้วก็ผ่านไป1เดือนวัดระดับความสุขใหม่ผ่านไป3เดือนวัดใหม่ผ่านไป6เดือนวัดใหม่ผลปรากฏว่า กลุ่มคนที่เอาจุดแข็งของตัวเขาเองไปใช้ในการใช้ชีวิตในการทำงานเนี่ย ระดับของความสุขมากยิ่งขึ้นเรื่อยๆตามระยะเวลาที่เขาใช้ชีวิตไปตั้งแต่1เดือน3เดือน6เดือนไปเรื่อยๆนะครับเพราะฉะนั้นอันนี้เป็นงานวิจัยออกมายืนยันว่าถ้าชีวิตของคุณเนี่ยเอาจุดแข็งออกมาใช้ได้บ่อยครั้งเท่าไหร่ยิ่งจะทำให้ระดับของความสุขของคุณเติบโตขึ้นมากเท่านั้น นะครับอันที่2นะครับ increasing flow ผมเคยพูดถึงเรื่อง flow ไปแล้วครับสภาวะลื่นไหลนะครับ Professor Santos ออกมายืนยันอีกเสียงหนึ่งเลยนะครับว่าถ้าคุณอยากจะมีความสุขนะครับสิ่งสิ่งนั้นคือเพิ่ม flow ในชีวิตของคุณ flow มันคืออะไรครับมันคือกิจกรรมที่คุณใช้เวลาไปกับมันแล้วคุณรู้สึกว่าเวลามันผ่านไปเร็วจังเลย นะครับ เป็นกิจกรรมที่ทำให้คุณ concentrate เพ่งสมาธิกับมันใช้เวลากับมันแล้วคุณรู้สึกสนุกกับมันคุณรู้สึกตื่นเต้นที่ใช้เวลากับมันแล้วคุณไม่รู้สึกเบื่อหน่ายที่คุณจะทำกิจกรรมอันนั้นเลยมันอาจจะเป็นงานอดิเรกของคุณก็ได้ มันอาจจะเป็นงานประจำของคุณก็ยังได้นะครับซึ่งมันมีลักษณะเฉพาะอยู่บางอย่างครับคืองานที่มันจะทำให้คุณรู้สึกโฟลว์เนี่ยมันต้องเป็นงานที่มันตรงกับจุดแข็งของคุณบางอย่างนะตรงกับความถนัดของคุณ และมันก็ต้องเป็นงานที่มันท้าทายในระดับหนึ่ง ถ้ามันเป็นงานที่มันไม่ค่อยท้าทายคุณก็จะรู้สึกเบื่อหน่ายเพราะฉะนั้นมันต้องมีจุด balance บางอย่าง ถ้างานงานนั้นเนี่ยมัน balance ระหว่างกับสิ่งที่คุณถนัดกับจุดแข็งของคุณกับสิ่งที่มันรู้สึกว่ามันยากในระดับหนึ่งอะยากในระดับที่ท้าทายมันจะทำให้คุณรู้สึกว่าคุณใช้เวลาไปกับมันแล้วคุณรู้สึก flow ลื่นไหลไปกับมัน แล้วคุณรู้สึกสนุกไปกับมันอันนั้นแหละเป็นสิ่งที่คุณควรจะมีเยอะๆในชีวิตประจำวันของคุณและมันจะทำให้คุณมีความสุขมากยิ่งขึ้นได้ ครับ อันที่3นะครับสิ่งที่ 3 ที่คุณควรจะมีและมันทำให้คุณมีความสุขมากขึ้นได้ก็คือ kindness หรือความเมตตากรุณาความเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่มันเกี่ยวกันยังไงครับงานวิจัยนักวิจัยเนี่ยเขาต้องการที่จะหาความสัมพันธ์กันครับว่าจริงๆแล้วเนี่ยมีการตั้งคำถามว่า จริงๆแล้วระหว่าง kindness หรือความเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่ความเมตตาเนี่ยกับความสุขมันมีความสัมพันธ์กันหรือเปล่าผลปรากฏว่าเขาเข้าไปศึกษาครับกลุ่มที่1เป็นกลุ่มคนที่วัดระดับของความสุขแล้วนะเป็นระดับของคนที่ไม่มีความสุขเลยอันนี้กลุ่มแรก กลุ่มที่2เป็นกลุ่มคนที่วัดระดับความสุขละเป็นกลุ่มคนที่ระดับความสุขแบบสูง2กลุ่มนี้เนี่ยเขาเข้าไปถามถึงเรื่องของความเมตตากรุณา kindness ใน3รูปแบบด้วยกัน1คือ kindness motivation ว่าคุณมีแนวโน้มที่คุณมีแนวโน้มแรงจูงใจที่คุณอยากจะมีความเมตตากรุณาแค่ไหนอันนี้ มิติที่1มิติที่2วัด kindness recognition มิติที่3วัด kind behavior คุณมีการกระทำที่เป็นความเมตตากรุณาเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่ในแต่ละวันมากน้อยแค่ไหนผลปรากฏว่า กลุ่มคนที่มีความสุขในระดับสูงนะครับ กลุ่มคนนั้นเนี่ยในทั้ง3ระดับของ kindness มีอัตราที่สูงกว่ากลุ่มคนที่ไม่ค่อยจะมีความสุขมากนักอย่างชัดเจน significant นะครับงานวิจัยตัวนี้เลยบอกออกมาชัดเจนว่าสิ่งหนึ่งที่จะแยก คนที่มีความสุขมากกับคนที่มีความสุขน้อยเนี่ยออกจากกันได้เลยก็คือใช้ตัวแปรในเรื่องของ kindness หรือความเมตตากรุณานั่นเอง แล้ว ดูต่อไปครับว่าเอ๊ะแล้วคำว่า kindness หรือความเมตตากรุณาเนี่ย มันสร้างยังไงนะครับหรือว่า มันต้องเริ่มต้นอย่างไรหรือแล้วตกลงแล้วเนี่ย การที่เรามี kindness เนี่ยมันจะทำให้เรามีความสุขได้จริงๆหรือเปล่ามีงานวิจัยออกมาอีกตัวหนึ่งที่ผมอยากจะอ้างถึงนะครับงานวิจัยตัวนี้เนี่ยเขาทดสอบเมื่อปี 2008 นะครับเขาทดสอบแบบนี้ครับเขาทดสอบว่า เขาไปคุยกับ บุคคลนะครับ บอกว่าอ่ะผมจะเอาเงินให้คุณ5ดอลลาร์กับ20ดอลลาร์นะครับคุณมีตัวเลือกว่าคุณจะเอาเงิน5ดอลลาร์หรือ20ดอลลาร์เนี่ยคุณจะใช้เงิน สองก้อนนี้เนี่ย1คือคุณจะใช้กับตัวเองคุณให้ตัวเองหรือ2คุณจะให้กับคนอื่น นะครับให้เขาเลือก นะแล้วก็หลัง later เนี่ย later that day นะครับเขาจะมีการโทรศัพท์ไปถามนะครับ call later that day and rate happiness จะมีการโทรไปถามว่าเฮ้ยตกลงแล้วเนี่ยหลังจากที่เขาตัดสินใจไปแล้วนะ โทรไปเสร็จปุ๊บเนี่ยเราก็ไปถามว่าเฮ้ยตกลงระดับความสุขของเขาเป็นยังไง นะครับ ในการทดสอบนี้เนี่ยก็จะมีการถามเนาะว่าให้คุณลองเดาดูซิให้คุณลองเดาดูซิว่า ระดับของความสุขของคุณนะระดับความสุขของคุณเนี่ยคิดว่าแบบไหนที่คุณจะมีความสุขมากกว่าส่วนใหญ่เลยนะก็จะคิดว่าแน่นอนก็ต้องใช้เงินเอาเงินมาใช้กับตัวเองสิใครจะเอาเงินไปใช้กับคนอื่นล่ะใช้กับคนอื่นมันจะมีความสุขได้ยังไงใช้กับตัวเองนี่แหละมีความสุขนะครับเขาเชื่อแบบนั้นแล้วก็เชื่อว่าใช้เงินต้องใช้เงิน20เหรียญเพราะ20เหรียญเนี่ยมันมากกว่า5เหรียญ นะครับใช้เงินเยอะๆ20เหรียญกับตัวเองมีความสุขมากกว่าแน่นอน ผลปรากฏว่านะครับผลปรากฏว่าหลังจากโทรศัพท์ไปถามนะครับไปถามเย็นวันนั้น หลังจากที่ทุกคนตัดสินใจไปเสร็จปุ๊บละผลปรากฏว่าอยากจะรู้จังเลยว่าในกลุ่มที่ตัดสินใจไปทั้งหมดนั้นเนี่ยแล้วจริงๆแล้วเนี่ยกลุ่มคนกลุ่มไหนกันแน่หรอ ที่มีความสุขมากที่สุด ผลปรากฏว่าอะไรรู้ไหมครับกลุ่มคนที่ใช้เงินกับคนอื่นมีความสุขมากกว่าใช้เงินกับตัวเองครับ และอันที่สองนะครับไม่ว่าจะใช้เงินกับคนอื่นแค่5ดอลลาร์หรือใช้เงิน กับคนอื่น20ดอลลาร์คือใช้เงินคือเอาเงินให้คนอื่นน้อยหรือให้เอาเงินให้คนอื่นเยอะเนี่ย ก็มีความสุขเท่าๆกัน งานวิจัยตัวนี้สรุปว่าการที่คุณเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่เอาเงินให้กับคนอื่นไม่ได้ใช้เงินกับตัวเองเนี่ยมันกลับทำให้คุณจริงๆแล้วมีความสุขมากกว่าและมันไม่เกี่ยวเลยนะ ว่าเงินนั้นเนี่ยนะครับที่คุณให้คนอื่นเนี่ยมันมากหรือมันน้อยไม่เกี่ยวกันเลย แค่ให้น้อยๆสัก5เหรียญก็มีความสุขเท่ากับการที่คุณให้20เหรียญแปลว่าอะไรครับแปลว่าความเมตตากรุณาทำเล็กทำน้อยทำไปขอให้คุณมีความตั้งใจดีที่คุณอยากจะมีความเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่เนี่ยมันจะส่งผลให้คุณมีระดับของความสุขมากยิ่งขึ้นกว่าการที่คุณแบบ อะไรอะไรก็เน้นใช้กับตัวเองโดยที่ไม่มองคนอื่นเลยนะครับอันนี้เป็นบทสรุปของงานวิจัยตัวนั้นซึ่งน่าสนใจทีเดียวนะครับ โอเคข้อที่3นะครับสิ่งที่3ที่ ถ้าคุณมีสิ่งนั้นเนี่ยมันจะทำให้คุณมีความสุขมากขึ้นก็คือ social connection นะครับหรือ สิ่งที่เรียกว่าความสัมพันธ์มนุษยสัมพันธ์กับคนอื่นๆกับ คนอื่นๆไม่ว่าใครก็ตามนะครับโซเชียลทางสังคมซึ่งอันนี้มันตรงกันกับ episode หนึ่งที่ผมพูดถึง TED Talk อันหนึ่งนะครับที่เป็นงานวิจัยของ นักวิจัยมหาวิทยาลัยฮาร์วาร์ดที่เขาต้องการศึกษาเนาะว่าอะไรที่เป็นความหมายที่แท้จริงของชีวิตซึ่งเขาบทสรุปออกมาเลยเนาะของ TED Talk อันนั้นก็คือความสัมพันธ์ ความสัมพันธ์มันจะทำให้คุณใช้ชีวิตอย่างมีความสุขมากขึ้นในระยะยาวอันนี้เป็นบทสรุปสุดท้ายของเขาเลยซึ่งตรงกับนี้เป๊ะเลย นะครับซึ่งมีงานวิจัยออกมาเช่นเดียวกันเลยเนาะว่าจริงๆแล้วเนี่ยคนที่มีความสุขกับคนที่ไม่มีความสุขเมื่อดูลึกๆลงไปแล้วเนี่ยนะครับจะเห็นเลยว่าระดับของ social connection หรือความสัมพันธ์ทางสังคมของเขาเนี่ยคนที่มีความสุขเนี่ยความสัมพันธ์ทางสังคมของเขาไม่ว่าจะเป็นเพื่อนสนิทไม่ว่าจะเป็นครอบครัวไม่ว่าจะเป็นคู่รักความรักต่างๆเนี่ยมีอยู่ในระดับที่สูงกว่าคนที่ไม่มีความสุขอย่างชัดเจน นะครับอันนี้เป็น social connection ตัวต่อมานะครับมันคือเรื่องของ mind control Professor Santos เขาบอกอย่างนี้ครับว่าคนที่ มีจิตใจวอกแวกคิดนู่นคิดนี่นะครับหมกมุ่นนะครับไม่สามารถที่จะควบคุมจิตใจตัวเองให้คิดหรือโฟกัสกับเรื่องใดเรื่องหนึ่งได้ในแต่ละวันเนี่ยมันเป็น เขาเรียกว่า wandering mind is an unhappy mind หรือ เรียกว่าจิตใจที่มันแบบวอกแวกแบบนี้เนี่ยมันเป็นจิตใจที่มันไม่สงบสุขและไม่มีความสุข นะครับแล้วทำยังไงล่ะเราถึงจะสามารถมี mind หรือว่าจิตใจที่มันมีความสุขได้วิธีการก็คือทำสิ่งที่เรียกว่า meditation หรือว่า mindfulness นะครับผมเคยพูดเรื่องนี้ไปแล้วเช่นกันนะครับหรือก็คือการทำสมาธิ นั่งสมาธิ เพ่งที่ สูดลมหายใจเข้าสูดลมหายใจออกสิ่งนี้แหละ mindfulness meditation มันจะทำให้คุณเนี่ยจิตใจของคุณมีความสุขมากยิ่งขึ้นได้จิตของคุณสงบนิ่งมากขึ้นได้และจิตของคุณไม่แบบวอกแวกไปนู่นไปนี่คิดนู่นคิดนี่โดยที่คุณไม่สามารถที่จะควบคุมมันได้ นะครับ สุดท้ายเลยครับสิ่งสุดท้ายที่จะทำให้ชีวิตของคุณมีความสุขมากขึ้นสิ่งนี้แหละเป็นสิ่งที่ทำอีกอันหนึ่งที่ทำให้คุณมีความสุขมากขึ้นได้มันไม่ใช่สิ่งของเลยครับมันคือการออกกำลังกายและการนอนหลับ ยิ่งคุณมีร่างกายที่แข็งแรงมากเท่าไหร่มันจะทำให้คุณมีความสุขมากยิ่งขึ้นเท่านั้นเพราะฉะนั้นหมั่นรักษาตัวคุณเองครับร่างกายของคุณเองให้สุขภาพร่างกายแข็งแรงมันจะทำให้คุณมีความสุขมากขึ้นได้ดีกว่าคุณเอาเงินไปทุ่มในการซื้อสิ่งของมาปรนเปรอไม่ว่าจะเป็นเสื้อผ้าแพงๆหรืออะไรแพงๆสิ่งเหล่านั้นไม่ใช่ว่าไม่ดีนะครับไม่ใช่ว่าไม่ดีแต่ถ้าเทียบในเกณฑ์วัดไม้บรรทัดในแง่ของความคุ้มค่าในการลงทุนเพื่อให้ได้มาซึ่งความสุขสิ่งทั้งหมดที่ผมพูดใน episode นี้ Professor Santos เขาบอกว่ามันจะทำให้คุณสร้างความสุขมีความสุขได้มากขึ้นและยั่งยืนได้มากขึ้นครับวันนี้ขอบคุณมากนะครับที่ติดตามกันอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe Start with Wai Podcast นะครับวันนี้ขอบคุณนะครับสวัสดีครับ